เฮียนเกาะยังเพื่อนบ้านเก่าเพื่อนหยังเกาะจัง
บ้านเก่าครับเป็นบ้านแต่ข้าวแม่นครับ
ข้างวัดบ่บ้านนี่ เฮาไปนี่เป็นจังไดก่อครับ
เข้าไป นี่เขาเดินออกไปนี่ครับนี่
เฮือนโบราณอายุเป็นร้อยๆปีแล้วครับ นี่นะ นี่ก็ยังอาจจะยังเป็นบ้านโนนแดงอยู่ด้วยผมว่า เนาะ โอ้ ตัวหยุดคือเก่าตัว หยุดวะ แล้วพี่น้องบ้านโนนขุมคำตำบลพังเคนอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีครับผมแสดงว่าเขตทั้งหลังเฮาเนี่ยยังเป็นบ้าน มันยังกว่าทั้งหลังหันบ้านโนนแดงเด้อพี่น้องเด้อ ยึดมานี่ก็สิเป็นบ้านโนนขุมคำไปเส้นนี้ก่อน นี่แต่ว่าเฮาเฮาบัดเขามาเส้นทั้งหลังบ้านเพิ่นมั่งเนาะ ว่าเขามาเขาบ่ได้เข้าเส้นทั้งหน้าบ้านนะครับเขาว่าเส้นทั้งหลังบ้านเพิ่น โอ้พระเจ้าสิมาลื้อบ้านเก่า บ้านเก่าเฮ็ดบ้านใหม่พุ่นนะโอ้ย ตรงไปบ่นี่ ฮะ ตรงไปบ่ เอ้า คุ้มหนองพระจุกตำบลพังเคน
ใส่คุมน้อง
จังนี่แหละเขาอยู่เนี่ยแต่ว่ามันเขาสิตรงไปพุ่นมันสิไปพี่ ไปพี่บ่
ต้องตรงไปที่ไหน ว่าตรงไปก็
<laughs> แต่ว่าหมองเขาอยู่นี่เป็นคุ้มพระจุกตำบลพังเคน บ่มีบ่มีคนให้ถามเนาะ
ว่าตรง
ตรงไปบ่เอาลองเบิ่งเนาะ บ้านโน่นขุมค่ำ คุ้มคุ้มหนองพระจุกยังคือมีสามหลังหนึ่งเฮียน โอ้ย
แย่มากที่เดียวมาเดียวว่า
แม่นครับ
มีว่าทั้งนี้บ้านทั้งนี้ทั้งนี้
อู้พุ่นทั้งพุ่นที่เป็นตเป็นตะทุ่งหญ้าสะวันนาแท้ พุ่นไกลๆพุ่นเด้อทั้งโน่นพุ่นคือเด้ แต่ว่าตอนเราไปนี่มันคือ <laughs> ถนนก็ดีอยู่นะครับเป็นถนนลูกรังแต่ว่าก็ดีอยู่ เออ โอ้ยแดดก็ร้อนร้อน โอ้มันก็
นี่แน่
มันก็เออมันก็ถือว่าดีนะทางนี้แหน่มันบ่ค่อยมีหลุมมีบ่อบางที
แน่แต่ว่ามัน
โอ้ย
ได้
ไว้ใจโลดระดับนี้แล้ว
น้ำนี่
ระดับใด
น้ำกับลูกทางห้า
<laughs> บ่มีการลงข้างทาง
เจ้าว่า
ลงกลางทางอย่างเดียว
มาอะไร
<laughs>
เฮ้ยมาให้
เบิ่งพี่น้อง
นี่มาพาเขาลงทางจ้า
โอ้ยเลี้ยวซ้ายมันหักบ่ได้นะมันมันเลี้ยวแบบจ่อๆมือมันบ่ไปนำเฮานะ โตนั่น
ว่า
มันสุดวิสัย
มาให้ก็ได้เข้าหา
นั่นเข้าทางดำแล้วแล้วว่า
เออนั่นละ
เราไปไสบัดนี้
เนี่ยเนี่ย เนี่ยหมดแล้ว
ไปนี่ ดีขึ้นทางดำแล้วก็แม่นบ่บัดนี้
บ้านโน้นคุณข้าม
โอ้
แต่ว่าเราต้องไปอีกสักหน่อยได้อย่างนี้ก่อน
อันนี้เฮาออกมาทางทางนอกบ้านเขาเจ้าเนาะ บ้านมันก็เลยกระจัดกระจายออกมาจังซี่นะพี่น้องเดี๋ยวจังสิวนไปเรื่อยๆไปเบิ่งกลางบ้านเพิ่นนำเนาะ เอาไปเข้ากลางบ้านเข้าวัดข้างวัดข้างหยังให้พี่น้องเบิ่งนำ ว่าบ้านโนนความเพิ่นใหญ่ปานใด อันนี้ แม่นครับผมมีแต่ขี่รถผ่านกลาง ผ่ากลางเส้นถนนดำเลยบ่เคยเข้ามาจักเทื่อ เวลาเราไปอำเภอนาตาลเนาะเราต้องผ่านแม่นบ่เราต้องผ่านบ้านโนนคุ้มคำเนาะ เวลาไปอำเภอนาตาลเด้อพี่น้องมันต้องผ่าน แม่นบ่เคยเข้ามาจักเทื่อ โอ้ โอ้ โอ้คุณสวนพริกของเขาเจ้าก็งาม อืมสุดพุ่นเลย <laughs> ยาวไปนำกันแท้
เอาเลย หลายเติบเลยนี่หลายหลายคนเลย
แม่น
กำลังง่าย นี่เนี่ยเนี่ยเป็นใส่ เป็นบ้านเป็นแบบนี้
ก็บ่หลายเด้ก็อีกซ้ำนี่ก็เบิดอีกอืม
บ้าน
นั่นก็เบิดอีก เนี่ยโครงการนี้หยังน่ะอ่านมึงดู
อ่า โอ้
โอ้ย
กศน
เนี่ยย่อมาจาก ด้านค่า
กศน สำนักเลย
<laughs> โอ้ยแผลแผลกับแผลมุมมั่ว โอ้ย แผลยัง โอ้โอ้รถนี่ก็เท่แล้ววะ โอ้รถ
มันนี่นี่ เป็นเป็นเป็นขายครับต้นเดียวว่าเป็นเพื่อ
กระจายไปเนาะผมว่าเนาะ
ใหญ่
แม่นอันนี้เพิ่นผมว่าเพิ่นต้องกระจายไปอยู่นำหน้าน่ะนะ อืม บ้านเฮือนเรา มีปั๊มน้ำมันนำโอ้บ่แม่นปั๊มน้ำมันปั๊มหยังก่อน
ฟังฟัง
ปั๊มน้ำดื่ม เออบ่แม่นปั๊มน้ำมัน เออ ปั๊มน้ำมันรถเอ้ยปั๊มน้ำมันคน โอ้
ในห้อง
โนนขุมคำ แม่นครับ แต่ว่า
ส่งมันหนอก
คือนานฮอดแท้กลางหมู่บ้านเขาเจ้าน่ะ อันนี้เขายังอยู่รอทงหน้านอกบ้านเขาเจ้าอยู่เดะนี่ เพราะว่ามันเข้ามาข้างหลังอะนะพี่น้องบ่บ่ได้เข้ามาข้างหน้า ถนนก็พังเบิด
คนทำ พากันเนาะ ผมไปมันมาก
ถนนพัง พุ่นต้นนาพุ่นละจังสิเป็นลาดยางแล้วก็จังสิเป็นคอนกรีต
ก็เดี๋ยวอะไรเนาะวันนี้ก็ถนนเส้นเดียวนี่สามระบบเลย
<laughs> มีหยังแหน่
ล่าง มันเกียดตลาดยาง
เออ แล้วก็พังกว่าลูกลังอีกอันหนึ่งที่สี่อุ้ย มันเข้าไปทางพุ่นมันสิเป็น นี่เถียงน้อยอยู่หม้องนี้นี่ดอกจานประหารใจ
นะ
เอ้า
กำลังโหลด
ทางคอนกรีตเขาขึ้นไปพุ่นในบ้านนี่หยังน่ะป้ายบอกอยู่พุ่นโน่นคุ้มขึ้นขึ้นไปทางพุ่น ฮะ ตรงไปบ่
ตรงไปต้องมันมีอะไรเดียวมันมีนกมีนก
บ่แม่นนี่แม่นถนนเพิ่นเฮ็ดแล้วใหม่ๆ
นก เร็ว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 โอ้ยนกนกเอียงมาหากิน
บ้านเรียกลงไปทาง
โอ้คน
อ้าวแค่นี้
ทัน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 
<laughs> เอ้ย
มา
นี่เบิ่งป้าย เนี่ยก็ยังเป็นบ้านโนนขุมคำอยู่
มาบ้านเขา
แม่นผมก็คิดว่ามันจะอยู่ริมถนนดำน่ะแหม
บ้านกระจาย
เพราะว่าเวลาผ่านไปอำเภอนาตาลน่ะนะมันก็เห็นแต่อยู่ข้างถนนดำเนาะผมก็คิดว่ามันแค่นั้น ตรงนี้ยังบ่ทันได้ฮอดง่ายเด้พี่น้องจักยามใดบุสิฮอดถนนดำเพิ่น พี่ก็ยังกระจายออกมาพี่ อ่าเวทีหมอลำ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยว นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่งอู้นี่ล่ะสิแม่นอู้แต่ว่าเราสิไปทางไหนบัดนี้
มาหาหาก๋วยเตี๋ยวนี่
ฮะ เราสิไปพี่บ่ เราไปหาหน้าวัดก่อนเนาะ โอ้นี่บ้านเพิ่นพี่น้อง เอานี่เด้วัด นี่เด้บ้านยายผู้สวาภัย เออ นี่วัดน่ะ
ใช่
นี่แล้วว่าบ้านอยู่ข้างวัดบ่ นี่ล่ะนั่นเดี๋ยวเรานั่งอยู่นั่น เราบอกเจ้าว่าเฮียนอยู่หน้าวัดบอกให้จังได โอ้วัดตัวนี่วัด
วัด
วัดโนนสว่างน
สว่างเลยเด้นี่
ี่ กับบ้านโนนขุมคำนั่นล่ะแต่ว่าวัดโนนสว่างซื่อๆ โอ้ยโอ้ยคือหลายเถอะเนาะบ่กล้าจอดโอ้ย โอ้ยจะเป็นหลาย บ่กล้าจอดดอกเว้ย
โอ้นี่ทางใหญ่ทางใหญ่
ไปทางใหญ่
ดูทางใหญ่
ต่อหน้านั่นบ่ เออแต่ว่ามันทางน้อยนี่เด้บ้าน โรงสี
คนชอบเดินแถวนี่
บ่แม่นจะว่าเรือนเราอยู่เราว่าอยู่หน้าวัดไสจั่งใดแหม เราว่าอยู่หน้าวัดเลยบ่รึจั่งใด แม่นก็หน้าวัดก็ถนนต้นหน้าสิวนไปโอ้นี่เราเคยเข้าแต่ถนนใหญ่นี่เนาะเราเคยแล่นผ่านแต่นี่นะ บ้านโนนขุมคำแม่น
ก็ดีๆทางใหญ่เนาะ ทางไปหน้าตาล
โอ้โห เสียผู้สาวเขาเจ้า
น่าจะเลื่อน
ฮะ
น่าจะเลื่อนไปทางนี้
แม่นๆออกไปนี่สิไปนาเจริญ
ไปทางนี้ไปหน้าตาล
ไปทางนี้ไปอำเภอนาตาลครับ
ไปหน้าตาล
ไปไสต่อเรา
ไม่ไปเรียวไปโคตร
เอ้ย
เข้าน้ำเขา
แม่เขานำเพิ่นน่ะบ่
โอ้นี่ โอ้แค่พอท่านนั้น
เนี่ยก็วัดโนนสว่างเพิ่นว่า
นี่ ก็ วัดโนนสว่างวัน
ก็เฮามาวังหัน เนี่ยหมู่เจ็ดบ้านโนนขุมคำก็ถูก้
โนน โอ เลยเลยไปอย่างไร
อ้าว คันว่าสิไปเข้าวัดใด
นี่นี่ดิ ช่วยเขาน้ำเขานี่
ฮะ
รถอิหยังน่ะ
รถขายลูกโป่ง
แม่นบ่ ขายขนมบ่ โอ้ยมันเฮ็ดคือเฮ็ดดีแท้ คือเฮ็ดดีแท้
ไปเบิ่งจังได๋เขาแลกอีหยังบุนี่ เนาะ เก่า
คือเฮ็ดดีแท้ นี่หมกโป่งมีหยังเขาเห็น
ไปทางไหนบัดนี้ ไปพุ่นบ่ ฮะ จะสิไปนำเขาอีกซะบ่
โอ้ยก็กลาย
พุ่น <laughs> โอ้ย
ไปเบิ่งวัด
กับวัดกับผ่านมาแล้ววังหัน
โอ้ยคนละมุมต้องถามหาเบิ่ง
โอ้ถามหม้องนี้เบิ่งบ่ซั่น ถามเฮียนร้านค้านี่เนาะ
เออก็เราซื้อหยัง
แล้วก็ซื้อบุษบาไพ นี่ร้านค้าปิ้งปอกปิ้งไก่ บ่บ่มีก๋วยเตี๋ยว ไสวัดเอ้าว่าหันเนาะมาซอยใดคือมีวัด
โอ้ยมันหมดว่ะ ไปก็ไปไปเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ก็แม่นก็นี่แหละ หน้าวัด นี่ละจะว่าหน้าวัดโนนสว่าง ถามร้านค้านี่บ่ฮะ เอ้าจอดก่อน <laughs> เข้าห่มก่อน นั่นนอนอยู่แม่นบ่แม่นบุษบาไพบ่
แม่นบ่
แม่นคักๆ <laughs> แม่นคักๆแหละ แม่นอยู่บ่ คือฟ้องคือแท้ อยู่หน้าวัดน่ะมาจังใดก่อนนี่พ่อใหญ่มาหยัง
มาถ่ายคลิปรอบบ้านครับ
มาฮอดไสก็มาฮอดเฮือนเล่าบาดนี้
จักจังว่ามามาหลงมาจังไดมาพ้อ
พี่น้องเบิ่งแหน่ลัดมาพ้อครีเอเตอร์นำกันให้ยูทูบเบอร์นำกันครับสวัสดีครับผม
แม่นค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากส่องเรานำเลยนะครับเด้อ
ฝากช่องบุษบาไพบุญโทน้องเลยด้วยค่ะ
ครับผม YouTube มาจังไดก่อน
YouTube อีสานบ้านนาเอ็ดบุษบาไพบุญโท
อีสานบ้านนาแอดบุษบาเด้อครับเด้อมื้อนี้มาแบบเลาะบ้านมามาพ้อเฮือนเล่าพอดีครับอยู่หน้าวัด
ค่ะ มาแบบ มีเป็นเสื้อร์ไผ่เนาะนะคะ
พุ่นน่ะโอ้ยรถแต่งแนวกินไปถามเบิ่งแหน่พี่น้องมากินข้าวนำกันครับลาบงัวลาบขมต้มแซ่บ
มา มาเสื้อร์ไผ่มาเสื้อร์ไผ่ ค่ะ
มากินข้าวนำกันครับผมเดี๋ยวจังไปเลาะบ้านต่อ
เอาด้วยกันสกอนจะไปรอบ้าน
ครับผม
ให้มีเหือมีแห้งก่อนเนาะ
แม่นครับ เฮียนเกาะเฮียนเพื่อนบ้านเก่าเพื่อนหยังเกาะเจ้า
บ้านเก่าครับ เป็นบ้านแต่ข้าวแม่นครับ
ข้างวัดบ่บ้านนี่ เฮาไปนี่เป็นจังไดก่อครับ
เขาไป นี่เขาเดินออกไปนี่ครับนี่
อืมเพิ่นก็อยู่ข้างมุมวัดนั่นบ่ครับ
แม่นครับแม่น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 
นั่นบ่บ่แม่นแนมเห็นนั่นบ่หลังคาแดงๆนั่นบ่
อ่าวิวิทย์ราคาแดงๆไปหน่อยหนึงวิทย์ราคาแด้งๆไปอีกหลังหนึ่ง
แน่บ่ โอ บ่มีคนอยู่แม่นบ่ครับ
บอครับบอบอ
เฮาไปไทยเขาเจ้าสิว่าให้อยู่บ่
บอบอบ่เป็นหยัง
โอ้ยเขาเจ้าสิว่าประกันมาหยังบ่สิว่า
ของญาติญาติเพิ่นนี่ละของ่ายๆ
<laughs> พุ่นครับทั้งในงัวเล่าพูนงัวจักโตแล้วครับงัว
ของก็มีหก
หกโตพุ่นเหล้าโบราณเราก็มีเด้อ พุ่นเหล้าโบราณอยู่ทั้งในคอกงัวพุ่นครับโอ้ย แดดหลายครับมื้อนี้แดดแดด เฮ็ดจังไดเฮา เฮาสิย่างกัน
ย่างไปเบิ่งจัก
ย่างไปบ่ย่างบ่บ่ขี่รถบ่
จังรถ
โอ้มันไก่อยู่เด้อย่างมันนี่แม่ แม่นบ่เอาเอาเอา เอาไปใส่ละพ่อใหญ่บ่เด้อบัดเมื่อเด้อบัดนี่ไปหารอต่อ
เมื่อเราบอกค่ะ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 สวัสดีค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณคร
พอกันไหมัเนาะโอกาสหน้าพอกันไหม
บ บอกกันไว้โอกาสหน้าสวัสดีครับขอบคุณครับไปเลาะบ้านก่อน
จ้า
ไปเลาะบ้านอีหยังก็เพิ่นว่าบ้านโน่นขุมคำเพิ่นว่า มาครับไปเลาะบ้านนำกันครับ
หน้าค่ะ
ปลายกงใหม่
เฮ้ยไปกุกใหม่เลย
นี่ปลายกงใหม่ตัวนี้นี่ปลายกง
บ่เป็นกุกข้าวกันบ่
บอกว่าเป็นกกพร้าวนี่ปลายกงใหม่
นี่เขาบอกม่วงให้หยังนั่นบ่
นั่นนั่นเห็นกกเอ่อกงลำไยมั้งกกหลัง
โอ
นั่นละเออกกลำไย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 
้ ไปไปข้างๆต้นพร้าวนั่นเนาะ
เออนั่นแหละละเป็นเป็นบ้านหลังเก่า
โอเคครับ มันมันเป็นบ้านนี่อย่างเก่าแก่ที่สุดในหมู่บ้านนี่บ่
เนี่ยครับเป็นบ้านเก่าแก่เป็นเป็นบ้านเก่าแก่บ้านทรงโบราณเป็นบ้านเก่าแก่
อืม โอ้ครับครับเอาไปเบิ่งน้ำกันครับผม
เหลืออยู่หลังเดียว
ร้อยกว่าปีเลยล่ะ
ร้อยกว่าปีแล้วแล้วว่า เมื่อก่อนลืมลืมไปไงบุญบ้านมือใดก็อีหยังก็ครับเพิ่นว่า
บุญบ้านเนี่ยวันที่สิบหกมีนา
สิบหกมีนา
เอ่อบุญพระเวทเนี่ยวันที่สิบหกมีนา
ครับเป็นบุญพระเวทเนาะ
เอ่อบุญสงกรานต์นี่อีกมื้อหนึ่งคือวันที่สิบกับวันที่สิบเอ็ด
นี่เด้อพี่น้อง
เมษาครับ
อยู่เดินวัดดีบ่
ครับอยู่เดินวัดนี่ครับ
วันที่สิบหกนี่บุญพระเวทเพิ่นมีหยังก็ครับหมอลำซิ่ง
มีหมอลำซิ่งครับ
โอ้มีหมอลำซิ่งรถแห่
ครับ
แต่ว่า
ตัวรถแห่นี่ที่เป็นวันที่
อื
สิบสิบเอ็ด
ม
เมษา
ครับ โอ้ช่วงสงกรานต์
ช่วงสงกรานต์
มีหมอลำอันลุงโรจน์เพชรธงชัย
ลุงโลดครับแม่นครับแม่น
นี่เด้อพี่น้องเด้อพูดเดินวัดนี่อยู่ในเดินนี่แหละมันบ่เต็มเบิดแล้วเนาะทั้งข้างนี่เนาะ
แม่นครับแม่น
มาเด้อพี่น้องเด้อเชิญพี่น้องบ้านใกล้เลี่ยนเครียง บ้านโนนขุมคำเด้อสงกรานต์ครับผมลุงโรจน์เพชรธงชัยแต่ว่าเร็วๆนี่วันที่สิบหกนี่ล่ะเพิ่นก็สิมีงานบุญพระเวทก็สิมีหมอลำสองลำสิ่งอยู่วัดนี่แหละครับอยู่หน้าบ้านเล่านี่ล่ะ มาเด้อครับเด้อไปบ้านนี่ไปเลาะเบิ่งบ้านเก่าอายุเป็นร้อยๆปีเลยติครับ
ครับผม
เป็นบ้านไม้นี่เนาะ
เป็นบ้านไม้เป็นบ้านไม้ครับ
โอ้ยไผอยู่นะครับพูด ไปใหม่บุละมองแล้วว่าบุละ
มันอยากกูอยากพังแน่มันบ่มีผู้ใดอยู่ครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับไปเฮาไปเลาะเบิ่งน้ำกัน เด้อพี่น้อง งานเพิ่นก็สิอยู่นี่แหละครับ วัดโนนสว่างบ้านโนนขุมคำครับผม ไปน้ำกันเลยครับ พูดเล่าเล่าเห็นบ่ เล่าเขาเล่าใส่หุ่มลำไย เล่าเก่าโบราณเลยครับผม เพิ่นว่าเฮียนโบราณก็สิลัดออกมานี่ นี่ครับประตูโค้งวัดนี่ล่ะ อืม โอ้ เฮียนโบราณอายุเป็นร้อยๆปีแล้วครับ นี่นะ อืม โบราณอายุเป็นร้อยปีแล้วเพิ่นว่า งามหลายนะครับ เพิ่นว่าเป็นบ้านไม้โบราณเด้อครับเด้ออายุเป็นร้อยๆปีแล้วเก่าแก่ที่สุดในบ้านโนนขุมคำครับผม นะ โอ้ยบ้านแบบโบราณเลย
บ้านเก่าแก่ นับร้อยปีเลยบ่
แม่นเพิ่นว่าจังซั่นแหละ
สิแม่นเนาะ ช่วงโบราณเลย
แม่นบ่ถึงกับแปดสิบเก้าสิบนะครับเบิ่งในโบราณของแท้พี่ครัว
แต่ว่าของใช้ของหยังพวกไห
แม่น
อูยังอยู่คือเก่า
ของเขิงประเดกหยังก็ยังอยู่เด้อครับเด้อ
โอ้ไปตามกาลเวลาโอ้อูน้ำอูน้ำแบบโบราณเห็นบ่เพิ่นสิเป็นแอ่งน้ำมัน เป็นน้ำกินแอ่งดินเทิงๆพู้น
แม่นครับ พี่น้อง เลาะบ้านโนนขุมคำต่อเลยครับผม
เขาสมัยใหม่
เฮา
แบบ
เฮาไปไสนี่ เฮาตรงไปเลยบ่
ตรงไปเลยครับ
โอ
ไป้เข้ามา
ยช่างจังว่าผมว่าเฮาขึ้นมานี่บ่
เขาก็งง เข้ามานี่
<laughs> ผมก็งงอยู่เลย
มานี่แหละ
ฮะ
เดี๋ยวเขามานี่
แม่นบ่
เออว่ามี คนจีนกับอันยังยังมาซอยเข้ามา
โอ้ โอ้ย
แม่
งงงง บ้านใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ บ้านใหญ่ครับ
เป็นบ้านสมัยใหม่
แม่นครับ
แต่บ้าน บ้านบ้านใหญ่อยู่สาวน้อยบ่รักษา หันมานี่
บ่บ่ทันมาจักเทื่อดอก <laughs> ทันได้เคยผ่านดอกพี่น้อง
ว่าสิต้องไปหาเดินเบิ่ง
เลาะเบิ่งนำกันครับผม เฮ้ยแม่นบ่เหรอ โอ้เฮามาซอยนี้
แม่นบ่
<laughs> ขี่นำรถลูกโป่งน่ะแม่นๆ
เออ
เออพี่น้อง
อู้จะแม่นขี่ดากกัน
<laughs>
แต่ว่าบ้านหลังนี้เพิ่นส่วนหลายเพิ่น
เออ
รับซื้อของเก่าเนาะ
แม่นครับ
บ้านของเก่า
เป็นบ้านรับซื้อของเก่าหลายอีหลีครับพุ่นน่ะพี่ก็แม่น
ก็
รับซื้อของเก่า หลายครับ
ก็มีเขาออกมา
ไปพี่เฮาสิไปอำเภอนาตาลครับอู้รถกำลังมา
เออ
<laughs>
ไปทางนี้ครับ
ไปพี่ไปบ้านนาเจริญครับผม
น่าจะเลิก ครับ
เจริญ
มาทางนี้
แม่น เฮียนเพิ่นหรูหรา โอ้ยแต่ว่าฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อฮ้อนฮ้อน ไปจั่งใดเฮาตรงไปพี่เลยบ่
อืม
อืมอาชีพเสริมเพิ่น
บ้านมัน เป็นบ้าน สมัยใหม่แล้วเนาะ
แม่นเฮาก็ออกมานี่ตั่วตอนแรกว่ามันแม่นแหละคือ
แม่นบ่ ต้องแบบ
<laughs> เออแม่พี่น้อง โอ้ทางดีครับโอ้
ทางดีแล้ว ค่อยๆ
สวยงามเนาะงามเนาะ สวยงามครับผม ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปออก ตะกี้เพิ่นสิเอิ้นสี่แยกนาเจริญครับ บ้านนาเจริญ โอ้ทางดีหลายแหละพี่น้องเอ้ย บ้านโนนขุมคำ โอ้กำลังเทคอนกรีต
เป็นทางยังไง
ก็นี่ล่ะบ้านโนนขุมคำอยู่ โอ้ทางเพิ่นเฮ็ดใหม่ดีขนาดเลยเด้อ
จะโลดทุกข้างกัน
แม่น
นี่ก็ได้
นี่เด้บ้านแม่มะลิ
ไม่บอก ไม่ได้บอก
แม่นเลย เราสิอยู่เรือนอยู่บ่ครับ แม่นนี่ล่ะบ้านสีส้มหัวสีชมพู นี่ล่ะเรือนแม่มะลิครับ
แม่น
แม่นแต่ว่าเราอยู่บ่บูพุ่นเราอยู่สวนเราพุ่นแหล้วบ่ได้แวะเราแล้วพู้นสามสี่หลังข้างในพุ่นน่ะ จักหลังใด พี่น้องสิว่าแม่มะลิใดพี่น้อง
บ้านผู้ใดคือบ้านฮักกันคือบ่
แม่มะลิที่เป็นครีเอเตอร์นำกันนะครับแล้วโอ้ทางเพิ่นเฮ็ดใหม่ดีอีหลีเนาะ
โอ้
โอ้ลงจอดก่อนดอกจอดทางก่อน
วางวางตรงนี้
เดี๋ยวก่อนพี่น้องโอ้บรรยากาศดีร่มรื่น โอ้ย
วัดยังบ้านยังนี่
พุ่นน่ะยังเป็นบ้านโนนขุมคำอยู่ครับผมเอาออกมาทางนอกพี่แล้ว
อันนี้ยังเป็นบ้านโนนขุมคำอยู่เฮาออกมาทางนอกเลย
พูน น้องสา อ่าพี่น้อง เฮาแวะบ้านแม่มะลิอีกก่อนเด้อครับเด้อโอ้ยผ่านไปผ่านมาพูนน่ะเฮียนเล่าในโตโออาเด้อครับเด้อ บ้านแม่มะลิแล้วอ่ะโอ้ย พูนน่ะเฮียนเล่าพี่น้อง นี่พี่น้อง เรามีกระท่อมน้อยมีหยังให้นั่งอย่างดีเลยครับเด้อ โอ้ สวนเราผ่านไปผ่านมาบ่ฮู้ว่าบ้านเราอยู่นี่ครับ แม่มะลิเราก็เป็นครีเอเตอร์คือกันครับผม โอ้ทางหลังผม น้าบักม่วงเพิ่นโอ้ ต้นน้อยๆก็มีหน่วยเด้อครับ นั่นไง ต้นน้อยๆก็เป็นหน่วย โอ้ย บักม่วงเพิ่น โอ้ หลายครับ ศาลาหน่อย
เนี่ย
โอ้ยผมละหงกะฮู้แล้วว่าเฮียนไผคืองามแท้หัวสีชมพูว่ะ
ทักทายเพิ่นพอได้ฮู้
โอ้
นี่มันบ่ทันแล้ว
ย ว่าสิบอกว่าอยู่ข้างนี่
เพิ่นเฮ็ดนั่นก็ได้ก็แม่นเพิ่นเพจ
เพิ่นกำลังสิเฮ็ดอัน
เบิดซุ่มนี่
หมาเพิ่นอิหยังมาเพิ่นก็เฮ็ดบ่ทันแล้ว
ห้องใส่ไก่แล้วเพิ่นสิเฮ็ดปลูกผักอิหยังเกาะ
โอ้เพิ่นเฮ็ดสวนเกษตรบ่ครับน่ะ
แม่นฟาร์ม
โอ
เออ
หมาเพิ่นลูก้
จักหน่อยสิได้มาถ่ายสวนเกษตร
มีฟาร์มไก่ฟาร์ม
ฟาร์ม
แล้วนี่
หยังแต่ว่าก็มีอยู่ผู้ไอ้ช่องที่เขาไปกับโคกหนองนา YouTube
หมาฟาร์มไก่ YouTube เขาเจ้าอยากมาเขาเจ้าอยาก
ครับ
นั่นล่ะเขาขอมาอยู่
มาอยู่ฟาร์ม
โอ
แต่ว่าบ่ทัน้ให้มา
แต่ว่าเพิ่นว่าเฮ็ดบ่ทันได้มา
โอ้มันบ่ทันได้แล้วนั่นบ่ครับ โอ
เออมันมันบ่ทัน
เพราะว่าเพิ่
้
นั่นเบิด
นเพิ่นดังมีใน TikTok หั้นนะ
โอ้เพิ่นถ่ายลงใน TikTok นำบ่ครับ
แม่นวุฒิชัยฟาร์ม
โอ
วุฒิชัย้ฟาร์ม
นี่ฟาร์มงัวฟาร์มหยังก็แม่นเบิดบ่นี่ของเพิ่น
ของงัวนี่ของงัวมี
โอ
แต่ว่าของเพิ่นน่ะมีหมาบางแก้วอยู่สิบปัวพุ่นล่ะ
้ ป๊าดเราเฮ็ดเป็นฟาร์ม
มีหมามีไก่
เออมีไก่สวยงามของเรานี่
หมา บ้านพุ่นอันบักโม่บักแตงมันก็ของเราปลูกบ่ครับ
กำลังปลูกข้าวโพดหั่นให้หั่นเพิ่น้
โอ
นี่จอประสาทจอบาดาลนี่
เบิ่งแหน่พี่น้องโอ้ย
กำลังเฮ็ด
ทางหลังเราพุ่นน่ะ เป็นสวนเกษตรเราเฮ็ดเป็นโคกหนองนาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เดี๋ยวมีโอกาสสิได้มาเลาะเที่ยวโคกหนองนาเราอยู่ดอก
อยู่นำกันกับน้ำที่หลังเนาะ
แม่น
นี่ พอเราก็เลี้ยงกบ
ก็บ้านที่เดียวกันนั่นแหละ
เลี้ยงหยัง
บ้านเลขที่เดียวกัน
อื
เอ๊ะของเขา
ม
นี่
พู้นน่ะเลี้ยงกบด้วยพี่น้อง <laughs> ตะกี้เห็นแต่แม่เราถ่ายลงกบหน่อยๆหลายๆตอนนี้มันใหญ่เบิดแล้ว
เพิ่นเป็นนั่นสองยูทูบเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นเลยมาสัมภาษณ์
นี่นะผม โอ้ย
เพิ่นมาแวะ
หลายเด้อครับเด้อผม มีโอกาสจังไปเบิ่ง
เออ
แต่ว่า
กระท่อมน้อยคือเป็นตานอนเว้นดีแต่พี่น้องเอ้ย
คือ
จักจักจักพันละแม่นี่
สี่พันห้า
สี่พันห้าเด้อครับเด้อกระท่อมน้อย
ไปมันนี่
จะนอนบ่ได้หรอก
<laughs> เป็นตานอนดีขนาดเลยบรรยากาศมันน่านอนนี่หลีกระท่อมน้อยเรา
โอ้ยมันร้อนเด้ลูกมันอาแดดบูดๆอยู่
แม่นบ่ผมว่าเป็นไผ่หญ้าเป็นตาเย็นดี
นอนบ่ได้
<laughs>
ต้องเอาใหญ่กว่านี้ เว้าหยอกกันนี่สิแล้วเว้าหยอกกัน
ใครดีดอก